ชมพู่ อารยาลงคลิปวันเกิดสายฟ้าพายุแต่โดนดราม่าเพราะเรื่องเค้ก ถึงแม้ว่าจะผ่านวันเกิดมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะมีดราม่าเบาๆให้ได้ติดตามกันแล้วล่ะค่ะสำหรับการฉลองวันเกิดของน้องสายฟ้าพายุ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของชมพู่ อารยาที่ได้จัดปาร์ตี้เล็กๆฉลองวันเกิดครบ7ขวบให้กับลูกชาย โดยประเด็นดราม่าที่ว่านี้ก็คือเรื่องของเค้กที่ชาวเน็ตนั้นมองว่าเค้กวันเกิดน้องๆดูเยอะเกินไปเกือบ20ก้อนใน Twitter นั้นได้มีชาวเน็ตไปโพสต์ข้อความว่าเค้กวันเกิดสายฟ้าพายุประหนึ่งร้านเค้ก 5555 โดยก็มีชาวเน็ตนั้นเข้ามาพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมว่า รู้สึกเยอะจน unnecessary และ overconsumption มากๆ สื่อถึงการฉลองวันเกิดที่มีเค้กเยอะเกินจำเป็น แต่ยังไงก็ตามการจัดปาร์ตี้วันเกิดครั้งนี้ แม้ว่าเค้กจะดูเยอะ แต่คนที่มาร่วมงานเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะคะ คิดว่าเค้กเนี่ยก็ไม่น่าจะเหลือค่ะงานนี้ เพราะว่ามีเพื่อนๆของสายฟ้าพายุเด็กๆมากันเยอะเหมือนกันค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ